ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่น จงอางคร่างสอดแจ้งหมอลำเสียงวิหค เมียหัวหน้านกพงศกรค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ กับบรรยากาศเอามาจากไหนน่ะ
นั่งเรียนจะซื้อน้ำไม่หิวข้าวอยู่
เออ เจอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศนี่ ฝนตกอีกแล้ว เปียกจื้นชื่นเชอะแฉะค่ะ เมียหัวหน้ารับบ่ได้ค่ะ พี่น้องเอ้ย เออ สร้างก็บ่ได้ทำงานอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้อนี้อ่าคุณครูนัดซ้อมเนาะค่ะเมียหัวหน้าก็แต่งตัวเรียบร้อยเพียบพร้อมแล้ว เตรียมที่สิไปซ้อมแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกเมิดคืนค่ะตั้งแต่มื้อวานนี่ค่ะ แต่เมื่อคืนวานนี่ค่ะ จะว่าเดี๋ยวนี้ค่ะ เออบ่ทันเซาอยู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะบรรยากาศค่ะ พุ่น มึงเนี่ยเละอีกแล้วค่ะ ปูมาจากไหนคะปู ปูเฮ็ดหยังอะน่ะ
โอ้ยเอาสิออกไปท่อง
โอ้ปู
ปลาข้าวน้อยครับ
ปูสิไปทงใส่ใส่แนวใดน่ะ
เดี๋ยวไปมกยศห้องหมดแล้ว
ปูสิไปหมกทงค่ะ กับลูกสมุนพุ่นลูกสมุนกำลังสิออกไปทง ไปแม่ ไปแม่หลง เบิ่งพี่น้อง เละอีกแล้วบ่ได้เฮ็ดงานอีกแล้วฝนตก สั่งคักฝนนี่ ไปพี่น้องเฮาไปซ้อมค่ะ มึงเนี่ยพี่น้อง เละอีกแล้วเบิ่งรถจักรก็หยุดทำงานอีกแล้วจอดชะงักอีกแล้วเออเพราะว่าฝนตกเนาะเฮ็ดหยังบ่ได้ค่ะ นี่ชุดเมียหัวหน้า เปียกบ่บ่เปียกดอกเนาะ ปูสาดท่าเด้อพี่น้องค่ะไลฟ์ยี่สิบสามเราจะได้ไม่ลืมกันค่ะ นั่นคุณพ่อมาแล้วเห็นบ่บัดนี้
จะพอไม่ได้นะคะ
คุณครูมาแล้วค่ะ
เขาขายกับข้าวเหรอ นนให้พี่โอกี้ไปซื้อมา ให้ไปซื้อว่าจะใส่อยู่ที่สุดใจ
ประชาไทยประชากรค่ะ
ไม่น่าจะ
คุณครูมาแล้วฝนตก
ตอนนี้มีคิวออกมาข้างนอก
เออ เวทีก็กำลังปรับปรุงค่ะกำลังติดฟงติดไฟอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ
ว่าอยากไปซื้อตำบักหุ่งมาสั่น
ตอนเช้านี่นะ
นี่
หนูออกมาปุ๊บมันออกมาตาม
กำลังติดไฟค่ะ
ตามต้นไปเลยสิขาว่าสั่นมันก็เล่นงานออกไป มันขี่รถมันขี่รถแบบ
เวทีกำลังติดไฟ
ตอนเช้า
กำลังเพิ่มไฟเพิ่มหยังต่างๆให้ฉากให้เชือกแล้วก็เปลี่ยนเพิ่มเติม
ไปหน้าโรงเรียนแล้วหน้าโรงเรียนถ่ายรูปแบบ
ปรับปรุงเข้าไป มันเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่มื้อวานนี้ อั่น สั่งการแล้วว่าให้มาติดไฟ นี่ติดได้ ติดได้แผงเดียวข้างเดียวนึงตัวนี้ นี่ ติดได้ข้างเดียวนึงไฟนี่ บักเยิน ติดไฟก็ได้ข้างเดียวนึงขี้ ขี้ร้ายคักมันไปไสแล้วล่ะ ผู้ติดนะ นี่ หลังเวทีก็สิรกๆแหน่เพราะว่าชุดหลายเนาะพี่น้องเนาะอันชุดต้องหลบฝนเนาะ ฝนตกเพราะว่าสถานที่ คับแคบอยู่ยังบ่ทันได้เรียบร้อย บ่ทันเรียบร้อยเบ็ดเสร็จปานใดเพราะว่า ยังมุงออกไปบ่ทันได้ได้เนาะเพราะว่า ช่างก็ติดฝนนะเฮ็ดบ่ได้ ช่างก็คาติดฝนอยู่ก็เลย ก็เลยขยับขยายบ่ทันได้ได้ปานใดก็ ต้องทนอยู่ไปซะก่อนเดี๋ยวอีกจักหน่อย ฝนบ่มี คันพายุออกไปก็สิขยับขยายออกไปอีก นะคะ แต่ว่าสาวจงอางสิเอาชุดมาไว้ไสบัดนี้ล่ะ คือบ่มีหม้องไว้ชุดแท้ ฉันคือบ่มีหม้องไว้ชุดแท้ หือ ฝนแหมตกอันอัน ตกใส่หม้องอันปูสาดหมดแล้ว
แม่มันเมียนมองนี่คือแม่มาอยู่ละ
เนี่ย
เมื่อไหร่
สิลากไปไว้ไสหือ
เพราะมันมีหมดเก็บ
ในห้องพู้นเด้ ลากไปไว้ในห้องพู้นบ่
มันก็เจอดิ
แล้วเอาชุดมาไว้นี่เนาะ กองนี่เนาะ
แม่จะเอาเก็บมันก่อน
เนี่ย
อืมแค่ตรงนี้ก่อนจะถึงให้ห้ามมาหอยสุด
บ่ได้ใส่ฮาวยากดอกกองอีเหล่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 ไว้โลดบัดนั้นก็เก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่โลด เดี๋ยว สิได้แบกเข้าไปไว้ห้องชุดนี่ เออพี่น้อง ชุดก็มีแต่ถุงใหญ่ๆหนักๆ พี่น้อง อิหยังได้หยังกันกินน่ะ
ส้มตำ ส้มตำยามเช้า
ตำบักหุ่งแปดโมงเช้านี่นะ
เย่
ข้าน้อยขอคารวะท่านเป่า เบิ่งพี่น้อง ลูกๆพากันกินตำแต่เช้าๆฝนก็ตกๆนี่โอ้ยบ่มีอารมณ์ดอก
โอ้กลัว
ก็เขาก็กินมื้อแดดๆซั่นดอกเนาะสูมื้อแดดๆมื้อร้อนๆมื้องุ่นเงี่ยนซั่นดอกกินให้มันหายงุ่นเงี่ยนกินให้มันเซา
เอามันก็มีแนวขายเนาะ
เออกินให้มันเซาเฝ้าหัวโปกจั่งซี้แหม
ผู้ใดได้เงินดีมาขายเด้อกินสองก่อน
กินให้มันเซาเฝ้าหัวโปก ถูกบ่ไหวดอกตอนตอนเช้าๆแบบนี้เราต้องกินแบบว่าเอ่อซุปฟักทองซุปข้าวโพด
นี่ทำใส่ยางอะเหรอ
ที่กินทางสายยางน่ะ มันไม่ใช่คนนะมันเป็นห่านนะ ซุปฟักทองซุปข้าวโพด เออหรือว่าต้องกินแบบ
ซุปเปอร์เกียร์
ข้าวต้มกุ้ง เออหรือไม่ก็กินซีรีแลกอะไรประมาณนั้น
กินโนแวค
มากกว่า
โคตรแล้ว
ใช่ค่ะ
ตกอีกแล้วฝน
มันไม่มีอะไร
ผู้ใดว่าเมียหัวหน้าเป็นอันแม่แรงเสียใจเด้อค่ะฝนตกซุมื้อโลดกูแก้วน่ะฝนตกดีคัก
ครับมือเรานี่ไปแล้ว น้องให้ตรงนวล
แมวงามเพิ่นเป็นข้าว
ก็คนของคนโกโก้มาให้
ข้าวงามแรงพี่น้อง
เมื่อนั้นนอผมวิ่งไป จัดโป แม่เพจเป็นโกโก้แล้วนำเอานำเอาที่ก็เลยขายโดนมันพูดแบบ เปลี่ยนเป็นต้องการขายของเนี่ยใส่เอาใส่เอาโปนั่นนั่นนั่น
อ
กับอุ่มืจนนั่งบอกว่าอัดฉีดพลพันนะผมอืมมาเลยแบบนี้
ม มึงแน่ พี่น้อง
เมกก็เลยค่ะกับอุ่มตองก้อนเมื่อนั้น
โพดเหลือ ซุปก็สิกินแต่เช้าแต่เช้าโพด
เออเขาใส่กันนัว เมื่อกลับมาเที่ยว ที่สรุป คนว่ามัน
น้องเจนนิเฟอร์ค่ะ แต่อีลูซี่เด้
มัน
อีลูซี่เด้
เออ
นอน
วันก็แบบ
มันนอนสวัสดีค่ะ
ย่ำเหี่ยวย่ำอยู่
น้องเจนนิเฟอร์ค่ะ
ไม่มาไม่ทั่ว อร่อย
ตอนถ่ายกล่องไม่ถ่ายกล่องหลังกล่องมันสวย
เออ มันโฟกัสมันโฟกัสได้ก็กัน
วัวแล้วฝนตก
คุณ มาแล้วคุณพยจีน ดอท คอม มาแล้ว
อีกน้ำที่
อ้าวผู้ชายมาไปไหนหรอคะ
พยายามมาตอนเก้าโมง สิบสี่โอ้ยงานที่เราแต่เก้าโมง
ฮัลโหล
มีคนรีวิว
แต่ก็ถือไปเพื่อผู้ใดบอกว่าค่ะ
อืมสักคนนี้ไปนอนด้วยกัน
แต่เนาะ
อืม
ก็เห็นมูแหม่
ผู้ค้าซื้อด้วยกันค่ะ
ฉันตื่นแต่หกโมงคุณฉันอาบมาอาบน้ำ
คือว่าต้องใส่ใจ
ค่ะพี่น้อง ตกอีกแล้วฝนค่ะตกไล่อันที่อีกแล้ว
ตื่นตี
จะมันลำไยค่ะฝนนี่เด้อ อืม เอาสั้นล่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกแล้วบ่เป็นตาอยู่ดอก นี่เบิ่งนี่ปกตินี่ เบิ่งปกติเมียหัวหน้าปูสาดหม้องนี้เห็นบ่ตกห่ำสาดเปียกแอะแยะนั่น นั่นสาดเมียหัวหน้ากับของน่ะ ตกห่ำของมีเปียกแอะแยะ โอ้ยซังคัก ปกติปูสาดบริเวณนั้น คือมันมุงบ่ทันได้เนาะพู้น ฟ้าฝนบักใหญ่เลยค่ะ มันมุงบ่ทันได้ได้ช่างเพิ่นก็เฮ็ดงานบ่ได้เพราะว่าฝนมันตกค่ะช่างเพิ่นก็หยุดเฮ็ดงานพู้นเห็นบ่เพิ่นขุดออกมาอีกแล้ว เพิ่นขุดอั่น ขุดระบบระบายน้ำแหมค่ะขุดท่อระบายน้ำ เออ ขุดท่อระบายน้ำขุดเอ่อระบบระบายน้ำ มื้อวานนี้เพิ่นขุด ขุดตอนเช้า หมดมื้อ ขุดหมดมื้อมื้อวานนี้บัดนี้ยามมื้อแลงมาฝนตก ตกหมดคืนสอดแจ้งค่ะ นั่น เปียกเอเล่อีกแล้วคือเก่าค่ะเพิ่นก็เฮ็ดงานบ่ได้ เพิ่นก็ต้อง หยุดพักรถจักรค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะพี่น้องค่ะหากพี่น้องสุขุสุขคนดูแลสุขภาพให้ดีเด้อค่ะเด้อค่ะ อย่าลืมปูสาติดตามไว้นะคะไลฟ์ที่ ยี่สิบสาม เราจะได้ไม่ลืมกันกับหมอลำเสียงวิหคนะคะ หัวหน้านกพงศกรแล้วก็เมียหัวหน้าสาวจงอางข้างสอดแจ้งนะคะขอบคุณทุกการรับชมฮักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะขอเป็นแรงใจพี่น้องสุขุสุขคนปราศจากโรคภัยอันตรายทั้งปวงทั้งสิ้นนะคะปราศจากโควิดนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลดีผู้ที่น้ำท่วมหรือว่า ผู้ที่ ประสบอุทกภัยนะคะต่างๆ เกิดความเสียหายต่างๆบ่ว่าจะเป็นหน้าคอกหน้าเขาบ่ว่าจะเป็นบ้านเรือนที่อยู่อาศัยข้าวของต่างๆก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะฮักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ